สวัสดีค่ะ เด็กหญิงเมษิณี อุทธา ม.3/6 เลขที่13
และดิฉันเด็กหญิงศิริรัตน์ เถาทุมมา ม.3/6 เลขที่14 ค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการสร้างเกมเว็บไซต์ Thunkable นะคะ
โดย Thunkable เป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถสร้างแอปพลิเคชันได้ด้วยตนเองค่ะ โดยการเขียนบล็อกคำสั่ง และบล็อกคำสั่งนั้นก็มีหลากหลายรูปแบบให้เราได้เลือกใช้ และ Thunkable สามารถสร้างเกมได้หลากหลาย ตั้งแต่ระดับง่ายๆ จนถึงระดับยากๆอย่างมือโปรได้ค่ะ โดยเกมที่จะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ Animations of 3D Games จากคุณโบคาปสลุน โดยมีวิธีการดังนี้ค่ะ เมื่อกดเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ เราก็จะเห็นเป็นสกรีนว่างๆแบบนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายมือของเราจะเป็นส่วนประกอบต่างๆ ที่เราจะใช้สร้างเกมค่ะ เช่น Button Image ส่วนทางขวามือจะเป็นส่วนที่ปรับแต่งเกมของเราค่ะ เช่น ใส่พื้นหลัง ใส่สีตัวอักษรเป็นต้นนะคะ ส่วนบล็อกจะเป็นก้อนคำสั่งสำหรับใส่โค้ดเกมของเราค่ะ ทำให้เกมของเราสามารถเล่นได้นะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการสร้างเกมนะคะ
ขั้นตอนแรกคือการอัปโหลดไฟล์ โดยไฟล์ที่จะต้องใช้มี 10 ไฟล์ แบ่งเป็นตัวแอนิเมชัน6 ไฟล์ โดยตัวแอนิเมชันนะคะ จะแตกต่างออกเป็นจังหวะการเดินของตัวแอนิเมชัน ตัวพื้นหลังใช้เป็น 4 ไฟล์นะคะ โดยไฟล์ที่อัปโหลดเลื่อนลงมาจะเจอคำว่าสกรีนจนจะเจอคำว่าไฟล์ จากนั้นจึงกดอัปโหลดนะคะ แล้วไฟล์ทั้งหมดจะต้องเป็น PNG จากนั้นค้นหา Canva ที่ App Component แล้วกดมาวางที่หน้าจอ วาง row และ button ตามลงไป button วางใส่ลงไปใน row 2ครั้ง จากนั้นคลิกที่ row เพื่อเปลี่ยนความสูงและความกว้าง เปลี่ยนความสูงคลิกที่ Height และกด Fill Container แล้วเลือก Fit Content ทำให้ row เลื่อนมาอยู่ข้างล่างของหน้าจอ เลื่อนลงมาจะเจอคำว่า horizontal alignment แล้วกดเลือก space between เพื่อทำให้ button ทั้งสองอยู่ห่างกัน ต่อมากดที่ button 1 เปลี่ยนชื่อคำว่า text ใส่ชื่อ walk left button 2 ใส่ชื่อ walk right
แล้วกดที่ Canva นะคะ กด Stage 1 จะเจอคำว่า Sprite Type 1 กับ Sprite 1 ค่ะ ให้กดลบ Sprite Type 1 ออก แล้วกด Add Sprite Type เลือกไฟล์ที่ชื่อว่า Mouse Animation 1 PNG ค่ะ เปลี่ยนชื่อไฟล์เป็น Sprite Mouse ลากรูปจาก Sprite Class มาวางบนหน้าจอ แล้วก็ลากรูปให้อยู่ด้านบนของหน้าจอเกมนะคะ เพื่อให้ตัวหนูนั้นได้สามารถเดินลงมาได้ค่ะ จากนั้นเราจะทำการอัปโหลดพื้นหลังนะคะ ไปที่ Stage 1 อัปโหลดพื้นหลังที่ Background Picture เลือก Background 2 ถึง 5 PNG ค่ะ ตามลำดับเลือก Background Picture ที่ไม่มีตัวเลขตามหลังเป็น dash ไว้เป็นอันสุดท้าย เพราะจะต้องเป็นพื้นหลังแรกที่แสดงบนหน้าจอค่ะ แล้วอัปโหลดรูปบล็อกหญ้าไว้ให้ตัวหนูได้กระโดดเดินลงไปนะคะ โดยทำเหมือนการอัปโหลดตัวหนูค่ะ ก็คือกด add sprite type แล้วกดเลือกรูป ลบตัว beaver ทิ้งค่ะ เปลี่ยนชื่อเป็น sprite glass 1 ค่ะ ปรับขนาดเป็น height เท่ากับ 16 ส่วน width เท่ากับ 64 ค่ะ พอเลื่อนลงมาจะเจอคำว่า passes through กดเพื่อให้เป็น false ส่วน is static เปลี่ยนให้เป็น true ค่ะ ส่วนตัวหนูก็เหมือนกันค่ะ แต่เป็น pass กดแค่ pass through เป็น false แล้วก็ ignore gravity เป็น false ค่ะ เพื่อให้หนูอยู่บนตัวหญ้าไม่ตกลงไปค่ะ
จากนั้นกดรูปหญ้า แล้วกดที่สัญลักษณ์ซ้อนกันเพื่อคัดลอกรูปภาพ กด Duplicate คัดลอกรูปอีก 5 รูป นำรูปที่คัดลอกแล้ววางเป็นชั้นลดหลั่นกันลงมาดังภาพ ต่อไปค้นหา timer และเอาวางในหน้าจอ 2 รอบ โดยที่ timer ทั้งสองอันจะอยู่ข้างล่างนอกตัวเกมของหน้าจอเรา กด timer 1 ไปที่ Interval เปลี่ยนเป็น 0.1 แล้วกดเปลี่ยน Caught Up และ Loop เป็น True Timer 2 ก็ทำเหมือนกัน แต่กด Enable ด้วย
จากนั้นจะเป็นส่วนของการเขียนบล็อกนะคะ โดยอย่างแรกเราต้องไปที่คำว่าบล็อกค่ะ พอกดที่คำว่าบล็อกเสร็จแล้วเราก็เลื่อนหาคำว่า button 1 นะคะ กดเลือก when button 1 click ค่ะ แต่เปลี่ยนจากคลิกให้เป็น touch down แทนนะคะ พอทีนี้ก็จะไปหาคำว่า timer 1 ค่ะ กดเลือก from timer 1 set enable ค่ะ แล้วก็กลับมาที่ timer 1 อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่คราวนี้เลือกเป็น when timer 1 fly ค่ะ ไปที่หมวด look นะคะ เลือก next image for sprite 1 ค่ะ อย่าลืมกลับไปเปลี่ยนชื่อรูปจาก sprite mouse เป็น sprite type mouse ด้วยนะคะ แล้วก็ลบตัว beaver ตัวสีฟ้าทิ้งด้วยค่ะ จากนั้นเพิ่มรูปตัวแอนิเมชันลงไปโดยเรียงจาก 2 ถึง 6 นะคะ ส่วน Sprite 1 ให้เปลี่ยนชื่อเป็น Sprite Mouse ค่ะ เพื่อให้ตรงกับบล็อกคำสั่ง จากนั้นนะคะกดที่ Motion ค่ะ เลือก Set Sprite Mouse Speed ค่ะนำมาวางที่บล็อก Bottom 1 นะคะ เปลี่ยน Speed ให้เป็นติดลบ 50 ค่ะ แล้วก็กลับไปที่หมวด Look อีกรอบนึง เลือก Flip Sprite Mouse to the left ค่ะ
จากนั้นกด Duplicate เพื่อทำให้เมื่อไม่กดตัวปุ่มหนู ตัวหนูก็จะหยุดเดิน โดยเปลี่ยนจาก Touch Down เป็น Touch Up เปลี่ยนจาก True เป็น False เปลี่ยน Speed ให้เป็น 0 และลบ Flip Sprite Mouse ทิ้ง ใส่ Set Image Number to 2 ถัดไปกดคัดลอกทั้งสองแบบ เปลี่ยนลงมาเป็น Button 2 เปลี่ยน Speed เป็น 50 และเปลี่ยนเป็น to the right จากนั้นกดที่ Event When Sprite Mouse Type When Sprite Type Mouse Collide เปลี่ยนเป็น With Button กด Motion เลือก Move Sprite Mouse เปลี่ยน X เป็น 60 เปลี่ยน Y เป็น 30 แล้วไปที่ State เลือก Set State 1 Image ไปที่ Math แล้วเลือก Random Integer ใส่เลข 5 ลงไปแทนที่ กดไปที่ Timer 2 เลือก When Timer 2 Fire กด Direction เลือก Set Sprite Mouse ใส่เลข 0 เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ